สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเองวันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft นะครับ เสียงหมา หมาอยู่ด้านบน โอเคนะครับแล้วเราก็จะขุดเจ้านี่ไปเลยนะครับ ขุดเจ้ากระบอก อะไรโอเคนะครับงั้นเราก็นอนกันเลยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ได้มีแว่นแล้วสำหรับการเล่น แล้วเราก็ไปกันต่อเลย เป็นหนึ่งนะครับทุกคน แล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ อืมฟาร์มที่พวกเราสร้างในอืม ปึ๊บ มีฟาร์มยังไม่โตเลย พวกเราต้องการฟาร์มโตสักวันหนึ่ง มาถึงสักวันนะครับทุกคนไม่ใช่ตอนนี้
แต่ผมคิดว่าผมตัดสินใจที่แบบว่าจะทำฟาร์มอัตโนมัตินะคะ
ได้เลยนะครับผมจะทำฟาร์มอัตโนมัติและฟาร์มธรรมดาให้ตัวเองกิน เพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นสามเท่า อืมไม่มีบีทรูทหมายถึงมันฝรั่ง มันฝรั่งว่าแล้วจำได้อยู่จากความจำสามร้อยไอคิว ผมตกผมไม่ถูกนะครับ ผมไม่ใช่ปักไฟหรอกทุกคนช่วยคอมเมนต์มาที มันเกิดไวมาก โอเคมันไม่ติดไฟทุกคนนะแต่ก็ไม่รู้นะข้างหลังนะ ไปแล้ว แล้วก่อนพวกค่อยเจอกันใน อี พี หน้านะคะ โอเคนะครับหลังจากที่เรานอนเสร็จเราก็ตื่นมาเช้าอันสดใสนะครับ
แต่ผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะทำฟาร์มอัตโนมัติก่อนนะคะ
ใช่นะครับ
แต่ผมว่าก่อนอื่นพวกเราต้องไปหาเหล็กกันก่อนนะครับ เหล็กที่จริงพวกเรามีอยู่แล้วนี่ไงในตัวสี่สิบหกก้อน ต้องทำเป็นรถรางนะคะ
อัตโนมัติอ๋อ รู้แล้วเก่ง
เราต้องเราต้องให้วิลเลจเจอร์คอยเติมให้พวกเรา เติมแบบว่าข้าว
งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ มีวิลเลจเจอร์เลยเพราะว่าเราจะล่อมาไม่ให้ออก โอเคนะครับพวกเราได้ล่อซอมบี้มาแล้วเราก็ได้ยานี้มานะครับ ต้องให้พวกนี้มันแยกกันนะครับ เอ้ยเราต้องขึ้นไปด้านบน ดานฟ้า เราต้องรอแบบนี้ต่อไปนะครับ เอาเป็นไง เวรกรรมไม่มีเตียงนอนแล้วเว้ย เป็นไงทุกคน เวรกรรม ดูก่อนทุกคนมีเตียงนอนหรือเปล่า นะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโต ไม่ ไม่มีเสียงจะมีแล้วครับ เออ ไม่ใครรู้ตัว เฮ้ย อุ้ยทุกคน พอพวกเราช่วยมันดูทุกคน ของรถ ยา นะคะแต่อย่าได้สามีทำค่ะ เป็นกฎ นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอาชีพ เพราะเครื่องปรุงยาที่เรามีนะครับ ใช่แล้วครับ ไม่ ไม่ทุกคน แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราต้องสร้างที่ขยายพวกนี้หน่อยละ จะสร้างจากอะไรดี สร้าง อ้าว อ่าแล้วตัวที่ตายไปคือตัวอะไรเหรอครับทุกคน
อ๋อ ตัวที่ตายไปมันไม่ใช่ตัวนั้นนะครับที่เรามาแบบมันคือเครื่องช่างอาชีพของมันนะครับ คือเครื่องอาชีพของมันนะครับ ตัวที่ตายไปมันก็สามารถสร้างอาชีพได้นะครับ
เอ๊ะ อ๋อ รู้แล้วว่าคืออะไร โอ้ยโยนเป็นแปะแปะแปะ อืม ของลดราคาทุกคน ทองหนึ่งเลือกเอเมอรัลได้ อู้ มาลดราคาให้พวกเราทุกคน โอเคพวกเราก็จะมาล่อซอมบี้ตัวนั้นใหม่นะครับ ตัดไปเลย หลังจากใช้เวลาสักพักหนึ่งพวกเราก็ได้ยามาแล้วนะครับ อีกตัวนึงหายไปไหนผมสงสัย อ๋อ มันจะเลือกอาชีพอะไรพวก ผมต้องรอตัวนี้ไปก่อน การทำอะไรดีนะ
แต่ว่าผมคิดว่าจะไม่ให้มันหนีไปไหนเลยดีกว่า ผมว่าพวกเราแบบผมคิดว่าจะคาบเรือกันนะครับ เพื่อจะย้ายมันให้ไปว่าฟาร์มอัตโนมัติของพวกเรากันนะคะ
ไปเลยนะครับ
แต่ก่อนจะสร้างฟาร์มอัตโนมัติพวกเราต้องสร้างอันนี้ก่อนที่ขยายพันธุ์นะครับพรีเซนเตอร์
เราต้องสร้างพรีเซนเตอร์ ไม้ยังไม่พอพวกเราต้องไป
ในกล่องพวกมีไหมครับ
ไหน อ่ะไม่มีสิทธิ์ออกไปพวก เอ้ยลืมเลยในกล่องน่าจะมีนะ ด้วยความเงียบของตัวเองผมลืมไปทางนี้ เสียงอะไรทุกคนเสียงซอมบี้ เกิดอุบัติเหตุอะไรตรงนี้น่ากระจกแตกมีคนมามีคนบุกบ้านผมทุกคน ถ้าใครไม่อยากให้คนมาบุกบ้านผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม อ่ะแล้วผมเดี๋ยวก่อนนะ มีคนบุกบ้านผมแล้วผมไม่ดูแลบ้านผมก็เป็นคนผิดนะครับ เอ่อมาเยอะกว่าที่คิดนะทุกคน เจอไม่รักค่ะมันจะปะแดงที่ อันจะพวกหนังสือชัดบอกว่าไปเจอมาตรงสตองโฮสใครที่ยังจำไม่ได้นะครับเออ เออเออเออเก็บของให้เต็มเต็ม ก็บอกค่อยมีประโยชน์นะ โอเคส่วนชั้นสามผมค่อยสร้างก่อนเพราะมีคนบอกว่าจะสร้างแค่นี้มีคนบอกผมสร้างสวยมาก อืม เอาชีพอะไรครับอาชีพช่างเหล็ก ของลดราคาทุกคนดูใช้สีได้ไม่รู้ใช้ไม่รู้ใช้สีใช้ห้าใช้ไม่รู้ เข้ามาเลย ผมต้องคราฟเรือนะครับ อ๋อลืมผมต้องรีบสร้างพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์วันนี้พวกเราน่าจะมาได้สร้างพรีเซนเตอร์กันมากกว่านะครับ
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพวกเราบอกว่าค่อยสร้างฟาร์มนะครับ เพราะผมว่าการมีฟีเจอร์มันน่าจะสำคัญกว่าฟาร์มนะครับ
ใช่เลยครับพรีเซนเตอร์ เอ๊ะผมต้องเก็บของไว้หน่อย ไหน Ender Pearl ต้องการเติมไหมหรอ มันฝรั่งค่อยก็ อ่าเก็บเสร็จ ไม่มีอะไรมาของแล้วก็ถึง ไปกันเลยนะครับ พวกเราจะไปกันไปไปสุดขอบฟ้า เดินไปสุดฟ้า จากความคิดพวกเราน่าจะสร้างพรีเซนเตอร์ตรงนู้นได้นะครับแล้วพวกเราจะแยกทาง
เพราะว่าที่ที่ผมเมื่อไหร่เคยแบบว่าขยายไปมันดูแบบกว้างดีนะคะ
ใช่เลยนะคะขยายไปโอ้หญ้าลามมาขนาดนี้เลยทุกคน ลามมาเยอะ ลามมาเยอะๆนะลูกจ๋าลูกพ่อ อ่ะ ผมก็ใช้วิธีนี้เอาใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าจะให้เอาเพราะว่าเหตุผลที่ผมตัดก็คือใช้เวลาชั่วโมงนานมาก เพราะผมพูดไปพูดมาแล้วไม่ทันดูดินตัวเองนึกว่าดินจะหมดอยู่แล้ว นี่แหละผลของการที่ไม่ดูดิน อืมการขยายพื้นที่โอ้ตรงนี้ ผมจะ ขยายพื้นที่หน่อยนะขยายพื้นที่นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ตัวนี้ก็สร้างพรีเซนเตอร์ได้อยู่ แป๊บนึง ผมจะสร้างพรีเซนเตอร์แบบว่ายาวพรี เซนเตอร์แรกเอ๊ะ เอ๊ะผมไม่ใช้ไม้นี้ทำแล้วทุกคน ดูสิ เชกบอก เชกบอก เอ้าขวานหายทุกคน อืมขวานขวานขวาน อันนี้ก็ได้สักสิบนาทีวันนี้ เหตุผลที่อันนี้ผมก็อัดเอาตีสิบเหตุผลที่ผมไม่ไปมหาลัยก็คือผมฉีดวัคซีนเข็มสามทุกคน ช่วงโควิดระวังกันด้วยนะครับ เฮ้ยอย่า ลามไวมากตรงนู้นก็ต้องลามไปสินะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้กี่บอกละ ไม่ทันดูแล้วมันจะกะระยะไม่ถูก นี่ก็คือผลเสียที่ตามมา เอบ เอบเอบเอบ เป็นรอยแบบนี้ก็คือผมเอาไฟแช็กมาเผาเองแหละยอมรับ โอ้ย จะเป็นแทบตายเพื่อ
เพราะว่าผมอยากเคลียร์พื้นที่นะครับ
ใช่เลยนะครับ อืมใครเคยได้ยินในนี้บ้างเห็นเพื่อนผมบอกเพื่อนผมชอบคนหนึ่งนะแล้วพอเขาทำดีทำไปทำมาเห็นคนที่เพื่อนผมชอบเห็นเขาบอกว่า คนที่เพื่อนผมชอบเห็นเขาบอกว่าอยากให้ได้เป็นแค่เพื่อนสนิทเพื่อนผมก็เลยแต่งกลอนนี้ขึ้นมาทำดีแทบตายเป็นได้แค่เพื่อนสนิทเอ้า อันนี้เพื่อนผมไม่บอกหรอกว่าชื่ออะไรให้เดาอ่ะบอกก็ได้เป็นบนชื่อสกายนะคะ
กายเราจะเรียกว่าชายกายก็ได้ชายกายผมจะล้อเลียนชื่อเขาชายกายชายกาย บอกว่าเขาคงจะไม่มาดูคลิปผมนะครับชายกาย อืม ถ้าใจผมเปิดหน้าผมก็ ลอยระเบิดนี่ว่า ผมเพิ่งระเบิดไป ตอนนี้ผมเคลียร์พื้นที่ ผมก็นึกว่ามันจะเคลียร์ทั้งภูเขานี้ไหวแต่มันเคลียร์ไม่ไหวทุกคน ดูมันเคลียร์ไม่ไหวอะครับ เป็นเพราะความขี้เกียจที่คอยกดบังพวกเรา ก็เหมือนกับโนบิตะนั่นแหละที่จริงโนบิตะมีความขยันอยู่มีความที่อยากจะทำแต่เป็นเพราะความขี้เกียจมันกดบังนะครับ
ตอนนี้ก็หิวได้สักเวลาหนึ่ง
สำหรับคนที่เคยดูเรื่องเดียวว่าก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ
แต่เลยนะครับ
ถ้าคนที่ชอบดูเรื่องโดเรมอนก็คอมเมนต์มาอีกด้วยนะครับ
โดเรมอนผมชอบดูมากตอนเด็ก
ถ้าใครบอกว่าชอบดูโดเรมอนก็ กดสองถ้าใครบอกว่าเคยดู เอ่อโดราเอมอนก็กดหนึ่งนะคะ
โอเค คอมเมนต์มาด้วยนะคะคอมเมนต์มาไม่สุดขอบฟ้า ดวนไปไปสุดฟ้าดินแดนที่ตามหาไม่ได้มานานไกลอันนี้ก็โปเกมอนอีกอืมจะพูดมากเกินไปแล้วเรื่องอื่นมันก็ไม่ตรงประเด็นเหมือนกันผมพูดเรื่องอื่นนี่หว่า
ไม่ได้มันแบบว่าพวกเราพูดตรงอันที่มันไม่ตรงประเด็นที่พวกเรากำลังจะทำอยู่ตอนนี้นะคะ
จริงด้วยก็พอดีผมไม่อยากพูดถ้าผมไม่พูดเลยมันก็ถือว่ามันจะดูน่าเบื่อเกินนะครับ ผมเลยหาอะไรพูดเอาอันนี้ก็อัดได้สักประมาณสิบสามแล้วถ้าผมกลับไปนอนผมจะหยุดอัดคลิปเลย งั้นก็ขอ
แต่ผมนั่นแหละคิดว่าขอแนะนำให้ดูโปเกมอนเรื่องนี้นะคะ ไปเหนือดีกว่านะคะมันสนุกมากเลยนะคะ
ถูกต้อง
ไปไกลยิ่งกว่า
ไปไกลยิ่งกว่าไปเหนือยิ่งกว่าฟ้ายังมีฟ้างั้นก็ขอกะงั้นก็ของั้นคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยโอ้โห